มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐบาลแห่งแรกของประเทศไทย ที่มุ่งเสริมสร้างและพัฒนาองค์กร ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่เป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของสังคมและประเทศชาติ ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ สู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในระดับชาติและนานาชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มุ่งมั่นที่จะดำรงความเป็นเลิศในทุกภารกิจ ด้านการจัดการศึกษา มหาวิทยาลัยเป็นผู้นำด้านการกระจายโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาแก่เยาวชนในทุกภูมิภาค โดยเปิดรับนักศึกษาด้วยวิธีการให้โควต้ามากถึง80%ของจำนวนรับทั้งหมด ปัจจุบันได้ผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสาขาขาดแคลนออกไปรับใช้สังคมจำนวนกว่า 16,000 คน การได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน9มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ เป็นพันธสัญญาว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการวิจัย ที่มีศักยภาพในการสร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อการแก้ปัญหาของประเทศอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้พัฒนาองค์กรให้เป็นรากฐานการเรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อตอบสนองภารกิจสำคัญ ในการปรับแปลงถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสม นำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของผู้ประกอบการ ทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรม วิสาหกิจชุมชน และประชาชนทั่วไป ด้วยการดำเนินงานที่ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคม การหล่อหลอมให้นักศึกษาร่วมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อทำรงรักษารากฐานความเป็นไทย อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของแผ่นดิน โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอน และการดำเนินชีวิตในเมืองมหาวิทยาลัย ภายใต้วัฒนธรรมองค์กรที่ปลูกฝังร่วมกัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้พัฒนาแผนยุทธศาสตร์เพื่อขานรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปีพุทธศักราช 2558 โดยการเตรียมความพร้อมประชากรของมหาวิทยาลัย เพื่อรองรับการเปิดเขตการค้าเสรีอาเซียน การสร้างโอกาสในการแข่งขันในระดับสากล รวมถึงการจัดกิจกรรมในเชิงพหุวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมจากนานาชาติ ในปีพุทธศักราช 2554 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มีผลการดำเนินงานอันเป็นที่ประจักษ์ โดยได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกระดับอุดมศึกษา ในระดับดีมาก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน การทำรงไว้ซึ่งการเป็นหนึ่งใน9มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ ที่มีเครือข่ายวิจัยเป็นรูปธรรม สามารถพัฒนาสู่การเป็นศูนย์ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และการมีผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ออกสู่สังคมอย่างแพร่หลาย มหาวิทยาลัยได้สร้างชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติ อาทิ รางวัลสหกิจศึกษาดีเด่นจากสมาคมสหกิจศึกษาไทย การได้รับเกียรติจากสมาคมสหกิจศึกษาโลก ให้เป็นสำนักงานสหกิจศึกษาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งถือเป็นแห่งหนึ่งใน3ของโลก และได้รับการจัดอันดับจาก Webometric Ranking of World University เป็นอันดับที่ 12 จาก 141 มหาวิทยาลัยไทยที่ติดอันดับโลก ทศวรรษที่2ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จึงเป็นทศวรรษแห่งการพัฒนา การสร้างสรรค์นวัตกรรม การบ่มเพาะบัณฑิตที่มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา เพื่อเป็นสถาบันคู่เคียงสังคม และก้าวสู่ประชาคมอาเซียน อย่างเต็มภาคภูมิ